ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาดูเป็นพระเหรียญแท้นะครับดูง่ายเนื้ออัลปาก้าเดิมๆนะครับไม่ผ่านการเช็ดล้างใดๆทั้งสิ้นนะแบบนี้เดิมมากๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อประยูรนะครับวัดพนมเศษเหนือนะจะสร้างราวปี 2543 นะครับเป็นรุ่นรวยไม่เลิกนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆของท่านเลยนะ นี่นะครับ สภาพแท้ดูง่ายมากๆนะก็วันนี้มาศึกษากันนะครับเนี่ยสร้างสไตล์เนี่ยการแกะเหรียญแบบนี้ สวยมากนะครับคือแกะคล้ายๆล้อพิมพ์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ คล้ายๆกันเลยการวางยันการวางรายละเอียดการนั่งของหลวงพ่ออะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆกันคล้ายๆนะ สวยงามมากครับแบบนี้ถ้ามีเหรียญสวยๆกิ๊บเลยจะนำมาให้อีกทีนะครับแต่วันนี้เป็นเหรียญสภาพใช้แล้วก็มาดูสภาพของเนื้ออัลปาก้าแบบเขาเก้าตัวนี่เขาเป็นอย่างไรสีประมาณไหนนะ แล้วพระปี 2543เนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาลงรายละเอียดกันนะว่าเหรียญนี้ลักษณะของการแก้ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระยุคประมาณปีกว่าอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างมีน้อยเหมือนกันนะที่ในคลิปนะครับ สำหรับพระปี 43 42อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะส่วนมากที่ทำคลิปน่าจะเป็นปีประมาณปีหนึ่งกว่าสองกว่าอะไรเงี้ยครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศดูพระ ปีสี่กว่าบ้างเหรียญนี้ถือว่าการแกะรายละเอียดเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับเห็นไหมการวางองค์หลวงพ่อเนี่ยแล้วเวลาตีกล้องไปเนี่ยครับด้วยความเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับไม่ใช่เนื้อเงินเนี่ยเห็นไหมมันจะมีซาเหลืองนะ ซาเหลืองตามเนื้อตามพระพอโดนแสงเนี่ย มันจะออกขาวเหลืองนะครับไม่ขาวดำแบบเงิน เนี่ยนะ ตัวหนังสือแบบนี้ พระเนี่ยผ่านการใช้มาเล็กน้อยแน่นอนนะครับเห็นไหมมือจะลื่นๆหน่อยนะ แต่เม็ดบัวใต้ฐานมาเป็นกี้เป็นซี่ดีขึ้นแบบ ลึกคมชัดมากๆนะครับสำหรับ เม็ดบัวใต้ฐานนะเนี่ยเป็นซี่ซี่ซี่คมลึกชัดมากนะครับ แล้วก็ตามซอกเห็นไหมครับจะมีคราบสนิมเขียวนะ ก็นะอย่างเงี้ยคือแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เป็นแท้แบบไม่ได้ทำผิวนะไม่ผ่านการเช็ดล้างนะครับเดิมๆมากๆเลยแบบนี้ แล้วก็คมมากนะครับเป็นมาดวงตาเป็นเม็ดเลย นะครับ ก็คือชัดเจนนะครับชัดเจนว่าเป็นพระแท้นะครับพอเป็นพระแท้แล้วเนี่ยเราก็ส่องใช่ไหมส่องดูรายละเอียดต่างๆเช่น ตัวหนังสือขึ้นดีไหมตาหลวงพ่อเป็นเม็ดดี ผิวเหรียญเป็นอย่างไรนะครับ คือถ้าพิจารณาทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วสอดคล้องไปในทางพระแท้เหมือนกันหมดเนี่ย ก็จ่ายตังค์ได้แหละใช่ไหมหูโยขึ้นบนเหมือนผ่านการใช้มันเล็กน้อยด้วยแบบนี้ ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบสอดคล้องกันนะครับ แท้แน่นอนเหรียญนี้นะ ใช่ไหมชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆคมมากๆนะ และที่สำคัญถ้าใครเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อประยูรอยู่เนี่ยแนะนำรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะแก้สวยมากๆนะครับรายละเอียดดี แบบนี้ก็เก็บได้แน่นอนนะเพราะว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าด้วยนะครับแล้วผมรู้สึกว่าจะมีเนื้อเงินด้วยนะ ใช่ไหมพวกขีดเส้นแตกบริเวณมือหลวงพ่อแตกออกมา ตรงนี้เอง อันนี้อาจจะเป็นจุดดูได้แต่ผมไม่มีอีกเหรียญในการเปรียบเทียบนะครับก็บอกได้ยากเพื่อเพื่อนๆมีเปิดมาดูเนี่ยลองดูซิว่ามีจุดนี้เหมือนกันไหมนะครับไว้ถ้าผมได้มาเดี๋ยวจะนำมาเปรียบเทียบกันให้นะวันนี้ได้มาองค์เดียวนะครับ แต่ว่าน่าจะมีเหมือนกันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นจักบล็อกนะแบบนี้ ความลึกคมชัดเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วแบบนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเห็นไหม ถ้ามันมีเนื้ออัลปาก้ากับเงินเนี่ยหลายท่านพอ ดูเนี่ยอาจจะสับสนระหว่างเนื้อเงินกับเนื้ออัลปาก้าได้ก็ ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับในการแยกแยะแต่ว่าถ้าดูได้แล้วเนี่ยมันไม่เหมือนนะสำหรับอัลปาก้าและเนื้อเงินนะครับ ก็ดูจากน้ำหนักก็ได้หรือว่าดูจากสีเวลาส่องกับแสงนะครับอัลปาก้าเนี่ยเขาจะออกเหลืองๆนะดู เนี่ยมันจะออกเหลืองๆมันไม่ขาวมันเงินนะครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยโอ้ปิ้นดีเลยแบบนี้นะใช่ไหม ทะลุเลย แบบนี้ หลังนี้เห็นไหมสัมพันธ์กับด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นอย่างไรด้านหลังเป็นอย่างไรใช่ไหมสนิมเขียวสัมพันธ์กันเลยสีเดียวกับด้านหน้าเลยแบบนี้ ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบสอดคล้องกันก็อย่างที่บอกไปนะครับเทแน่นอนเลยนี้ แค่ดูด้านหน้านี่ก็เทละพอพลิกหลังมาเนี่ยความคมชัดคมยันได้ ดูคร่าวๆพอก็ได้นะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับชื่อรุ่นปีที่3นะครับ ตกกว่านี้ก็น่าจะ23 24 ปีแล้วนะ ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับแบบนี้ นะสนิมเขียวก็อับซองนะ วัดพนมเศษเหนือนะ นะ นี่นะครับทุกอย่างเนี่ย ปึ๊กเลยคมมากนะ ใครมีอยู่ก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูผมเชื่อว่าเพื่อนๆเปิดเข้ามาดูเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีอยู่นะ ก็ลองส่องเปรียบเทียบกันแล้วกันแบบนี้คือแท้ดูง่ายแล้ว แต่ของล็อกเลนเบนเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือไม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเช่าหาก็ดูให้แน่ใจแล้วกันผมมาตีกล้องให้ชัดขนาดนี้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะจะใช้จุดไหนในการดูหาเลือกหยิบเอาไปจุดที่ผมใช้ในการดูก็ได้บอกทุกท่านไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยมาที่ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้เช่าหาพระแท้กันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ